โอ้ยคือมาเป็นตาหักเอาให้ขออายบายแน่ผู้สาวอายนั้นเป็นลูกลาวสองเมืองเจ้ามา โดน ย้อนอายเหลือตนแม่ใหญ่เท่าจนผมเข้าจนพ้นอยากได้คนแก้มขาวๆคือเจ้าซอย take care แก้มอ่องต้องคอยลองดมเบิ่งเนื้อสิหอมคือแก้มอีแม่อายบ่นอน้องนาง เลี้ยวเบิ่งแก้มปิงสิงคือ
โอ้ยสวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Oshi Biker อีกแล้วนะวันนี้เราจะไปขี่รถแอคกันนะครับน้องๆวันนี้เราก็อยู่กับเจ้า เอ็น แม็ก หนึ่งห้าห้านะตัว สองพันสิบเก้า สีฟ้าเหมือนเราเลยอ่ะ ก็เท่นี่มันแก๊งสีฟ้าหมวกก็สีฟ้าเหมือนกัน เฟี้ยวกันจริงๆป่าครับลุยกันดีกว่าป่ะ วันนี้เราจะพา เอ็น แม็ก ไปเทโค้งกันไหมท่านผู้ชม ไปกันเลยครับ อันนี้ผมก็ได้เปลี่ยนมาขี่เป็นเจ้าจิกเซอร์แทนแล้วนะครับน้องๆก็ ถ้าใครเรียก ใครเรียก Oshi Biker จี พี เอ็กซ์ ดีแบบแบบมีเลือดอาบอะบอกเลย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ก็ หลังจากเปลี่ยนรถคันนี้มาหลังจากเปลี่ยนมือมาใช้เจ้าซูคันนี้นะก็บอกได้เลยว่า เมื่อยมากๆนะครับเพราะว่าแฮนด์มันเป็นแฮนด์จับใต้แผงคอนะมันไม่เหมือนกับ ซี บี อาร์ ที่ผมเคยใช้อ่ะ ถ้า ซี บี อาร์ ที่ผมเคยใช้นะมันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แฮนด์จับบนแผงคอใช่ไหม มันเป็นมันก็เลยทำให้ท่านั่งมันสบายกว่านะส่วนเจ้าซูนี่ก็ ไม่เมื่อยกันไปไม่เป็นไรเราซื้อความเท่ อยากเท่ก็ต้องเมื่อยเป็นธรรมดาใช่ไหมทุกคน แต่รถมันพลิกง่ายนะครับดูดิ เนี่ยรถมันพลิกง่ายมากเลย แบบคือถ้ามุดในเมืองนี่คือสบายอ่ะขอลบหลุมนะครับท่านผู้ชมโอเคลบหลุมได้แล้ว ก็คือรถมันพลิกง่ายนะผมชอบตรงเนี้ยเวลาเข้าโค้งเข้าอะไรมันง่ายมากเลย อีกอย่างก็คือมันแรง <laughs> ใช่นั่นคือเหตุผลหลักที่ผมตัดสินใจซื้อเจ้าซูซูกิคันนี้นะเพราะว่ามันแรง <laughs> มันแรงบวกกับมันมีเทคโนโลยีในตัวรถมันด้วยครับผมก็เลยชอบ เหมือนกับว่ารถมันเป็นไฟฟ้าทั้งคันมั้งยกเว้นโช้คกับ เออใช่ยกเว้นระบบโช้คกันแหละ โอ้ยแต่ถ้าระบบโช้คไฟฟ้า ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่า เสียงที่ได้ยินเนี่ยมันจะมีลมหรือเปล่านะเพราะว่าบางทีเนี่ย ด้วยความที่มันเป็นไอ้เจ้า จี เอ็น มันเป็น Naked ใช่ไหมมันก็อาจจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะลมมันจะไม่ตัดเข้ามาในตัวกล้องเยอะไงแต่คือเจ้าเนี่ยคือลมเนี่ยอย่างนี้เลยเห็นว่าลมมันปะทะกับไอ้นี่เลย ลมมันปะทะกับไอ้นี่เลยคือมันตัดลมเข้าหมวกกันน็อกเลยนะ <laughs> คือมันตัดลมเข้าหาหมวกกันน็อกตรงจุดยึดกล้องเลยนะผมก็ไม่รู้นะว่าเสียงมันจะได้ยินป่ะ ก็ไม่รู้ลองลองดูครับ อยู่ๆกันไปให้ได้ อ่าว่า รถมันแฮนด์จับโช้คสปอร์ตขนาดนี้ใช้งานในเมืองคล่องไหมบอกเลยว่าโคตรคล่องตัว เพราะว่ารถมันคันเพียวมันบางรถมันเพียวนะมันเลยทำให้เวลาซอกแซกในเมืองเนี่ย ง่ายดูดิ มันพลิกง่ายอะแหละ ดูดิเห็นปะ ง่าย ก็ ถ้ารถเยอะขนาดนี้เราคงไม่ได้ซัดกันแล้วล่ะ แม่เสียดายอะทางอย่างนี้อากาศอย่างนี้ใช่ไหมเออเนาะ ตอนช่วงนี้อากาศเย็นนะครับเพื่อนๆแถวจังหวัดของเพื่อนๆมีแถวบ้านเพื่อนๆอ่ะ จังอากาศเริ่มเย็นกันหรือยังครับแถวบ้านบึงนี่อากาศเริ่มเย็นแล้วนะ ว้าว อากาศอย่างนี้ไม่ได้ซัด น้อยใจนะเนี่ย <laughs> คือแบบสองวันที่ผมเอารถออกมาคือแบบ โล่งๆอ่ะ แต่คือวันนี้มาคือแบบ รถเยอะมาก ปกติรถไม่เยอะอย่างนี้นะครับทางนี้ ปกติก็คือจะโล่งๆจะเล่นโค้งได้แบบโคตรมันอ่ะ โอ้ยตอนนี้เริ่มปวดมือแล้ว <laughs> ถ้าขี่รถที่ติดอย่างนี้ปวดมือมากๆเลยนะ <laughs> ขี่แบบรถเยอะๆอย่างเงี้ยแบบเมื่อกี้ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ครับรอตอนเลิกเรียนนี่คือแบบโอ้ย นึกว่าอยู่ในกรุงเทพอ่ะ โอ้ แรงกระชากเมื่อกี้ล่อซะตกใจ torque ต้นมันดีมากนะเป็นรถที่ torque ต้นแบบ จัดจ้านอะ torque ปลายสุดรอบปลายก็โอเคอะรอบรอบรอบปลายก็ไหลยาวๆเลย ใช่ไหมสายซูเขารู้กัน โอ้ย เนาะรถตอนเช้านี่มันติดดีจริงๆเลย เนาะ ทักทายเอ็นไหมครับ ว่าไง เดือดไหมหนาวเหรอ หนาวเหรอ เย็น บอกแล้วใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือมันอุ่นเนี่ยดูเลยจับเลย แล้วมันมีกาดด้วยกันได้ นี่ก็รอไฟแดงยาวๆไป
เหมือนหนาวเลยนะแต่ตามจริงไม่หนาวหรอก
เออ
สั่นเฉยๆก็ขี่ได้
ใช่แต่มันเย็นไงเลยใส่มาหนาวเมื่อวานขี่ออกมาเนี่ยโอ้
แต่ไม่สวย
ฮะ อืม โหตัวแรงท่านผู้ชม แล้วมันรุ่นอะไรอ่ะใช่รุ่นที่ผมเคยเคยรีวิวไปหรือเปล่า ไม่รู้นะ ปาออกไฟแดงโอ้ ชิต เขาจะรวบเราไหมอ่ะ โอเคเราจะขี่แบบสุภาพนะครับ จะไม่แซด วันนี้ไม่แซดแล้วกัน เห็นข้างหน้าปุ๊บกูหยุดเลย <laughs> โอเควันนี้เราก็จะเข้าโรงเรียนกันแบบสุภาพสุภาพ ตอนนี้ไม่ใส่ท่อลั่นแล้วนะครับน้องๆแล้วพี่ก็จะไม่เปลี่ยนแล้วด้วยนอกจากจะแบบท่อ JP Racing อะไรเงี้ยครับถ้าอยากสปอนเซอร์ก็ทักเข้ามานะครับ นะ จอดข้างหน้าได้ไหมพี่รถมันใหญ่ โอเคครับตอนนี้เราก็ มาถึงโรงเรียนกันแล้วนะไว้เดี๋ยวตอน สอบเสร็จเดี๋ยวผมจะพามาดูว่า สาวๆที่บ้านบึงอุตสาหกรรมนครนี้ จะมีตัวคนไหนเด็ดกันบ้างนะ ไว้รอเจอกันตอน เลิกเรียน บ๊ายบาย
Three hundred forty-six minutes later.
ผู้ชมครับ ผู้ชมเห็น บรรยากาศนี้ไหม บรรยากาศเคร่งเครียดนั่นแน่ บรรยากาศเคร่งเครียดนะทุกคนกำลังเครียด เครียดอยู่ครับ ไม่เครียดเลย ไม่เครียดเลยเหรอ จริง ไม่เครียดเลยเห็นนั่งอ่านก็แบบหน้าขรึมๆเนี่ย ทุกคนกำลังเครียด คืออย่างนี้เว้ยท่านผู้ชม คือบรรยากาศห้องผมอะ แม่งโคตรดีอะข้างในอะคุณนึกว่าอยู่ญี่ปุ่นอะต่อไปนะ ทุกคนกำลังเครียด ว่าไหม ฮัลโหล ผมอะชิวๆยังไงก็ตกอยู่แล้ว เอ้ยกว่าจะได้เกรดสี่ได้ใครจะไปรู้
ลงไปก็เอาตังค์
คนกำลังเครียดแม้แต่คนที่เก่งที่สุดในห้องก็ยังเครียดเลยว่างั้นไหมใช่ไหมน้ำตาล ไม่ <laughs> เครียดทุกคน ดูสิครับทุกคนเขากำลังเครียด ไม่ได้
너 정말 이쁘다 이쁘다 이쁘다니까 왜 내 말 믿지 않는 건데 왜 말하고 말하고.
คนที่เก่งที่สุดในห้องก็เครียดนะครับน้องๆก็ พี่สำหรับพี่มันชิวๆอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่ ชิวๆกับข้อสอบกับวิชาภาษาสามวิชาที่กำลังจะเจอ ชิวๆไปเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างในห้องว่าแบบแม่งสุดติ่งขนาดไหนครับน้องๆดูโอ้ ทุกคนดูดิครับ กูนึกว่ากูอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับน้องๆ โอ้ทุกคนกำลังเคร่งเครียดทุกคน นี่ห้องผมมีเสาชิงช้าด้วย เท่ปะโคตรเท่ครับน้องๆสุดเลย นี่ก็เป็นกลุ่มของคนที่ไม่เครียดกับการสอบนะก็จะ นั่งทำเหี้ยเลย สัตว์ทำเหี้ยเลยเนี่ย
ฝากช่องด้วยฝากช่องด้วย
ฝากช่องด้วยจัดไปขึ้นมา
ก็อตแฟมิลี่ครับ
ขึ้นมาโอเค
เป็นการ
ตอนนี้
ออกกล้อง
เดี๋ยวคลิปเหลือง ตอนนี้ ทุกคนก็กำลังเครียดใช่ไหมอันนี้คือกลุ่มคนเครียดและนั่นคือกลุ่มคนไม่เครียด
กูกูเป็นงานเดิมกูก็ผ่านแล้ว
นี่ดู อันนี้คือคนที่เก่งที่สุดในกลุ่มผมนะว่าไงครับพี่
มึงอย่าเล่นเก่ง
พี่คิดว่า พี่จะได้เกรดเกรดเกรดอะไรกับไอ้สามวิชาที่กำลังจะเจอครับ เงียบ
อังกฤษอังกฤษเกณฑ์หนึ่ง
ฮะ
อังกฤษอีกอันก็เกณฑ์หนึ่ง
ส่วนญี่ปุ่นนะครับ
กูเอาศูนย์นั่นแหละ
พี่อะไรเนี่ย ไม่เรื่องไอ้อะไรของเขามาเล่นเนี่ย
เฮ้ยไอ้ไม้ไม้เอาเอาไม้กำกลัว
แล้วคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชม คือความ ความคือห้องเนี้ยจะไม่มีความตื่นเต้นเลยครับถ้าเกิดว่า แม่งไม่มีไอ้เหี้ยไอ้ไอ้เสาชิงช้าเนี่ยครับท่านผู้ชมดูนี่นะ ไอ้เหี้ยอันเนี้ยคืออันเนี้ยคือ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 ไม้จริงๆนะครับอันนี้ไม่ใช่โฟมนะท่านผู้ชม แม่งเป็นไม้นะเนี่ยแล้วมึงลองไปนั่งลองไปนั่ง
กูอยากขูดม้าหาหวย
นั่งนั่งแล้วท่านผู้ชมดูดูความแข็งแรงนะ ท่านผู้ชมดูดิแม่งแม่งพร้อมจะหล่นมาทับหัวคุณได้ทุกเมื่อ ก็คือคนที่นั่งตรงนี้ก็
ทำอะไรเมื่อกี้
ก็โชคดีนะ
นั่นนั่นคือมึงเองไง
ไม่จะไม่มีวันนั้นหรอกครับวันนี้ทุกคนก็กำลังไม่เครียด ไม่เนี่ย
กูจะมาตามหาปลาเวียดกงเลยค่ะ
ไอ้เหี้ยแรงแรงงานต่างด้าว <laughs> อะไรของมึงเนี่ยก็คือ บรรยากาศห้องสอบของผมก็เป็นประมาณนี้นะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็คือแบบ คือพวกผมในห้องนั้นที่เป็นที่เป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่น ท่านผู้ชมดูบรรยากาศภายนอกนะมึงหลบดิใส่หัวไป ท่านผู้ชมเห็นไอ้เสาได้ไหมครับ โตเกียวทาวเวอร์ท่านผู้ชม โตเกียวทาวเวอร์ สุดไหมสุดแล้ว ตอนนี้ทุกคนก็กำลังมีบรรยากาศที่ชิวๆปนเครียดไปนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ก็ เป็นไงห้องของคนรวยก็จะมีแบบภูเขาฟูจิครับน้องๆก็ธรรมดาพี่จ่ายค่าเทอมเดือนละยี่สิบล้านนะ ดูตัวนู้นก็จะ ตัวนู้นก็จะเป็นโซนของคนที่กำลังเครียดนะเป็นโซนของคนที่กำลังเครียดนะ
ไม่น่ามีใครเครียดอ่ะ
ตรงนี้ไม่มีใครเครียดนะ เดี๋ยวเราลองไปสัมภาษณ์เพื่อนๆนะว่าเขารู้สึกเครียดกันบ้างไหม ติวเอ้ยเอ้ยเราติวด้วยดี เราติวด้วย
ตอนแรก
อย่ายิ้มดิ อะไรอย่าเลิกลักอย่าเลิกลัก
ฮาโลวีน คือฮาโลวีน ยังใจเย็น
ติวซี่
คือฮาโลวีนอ่ะมันจะมีคือวันก่อนหน้านี้เขาจะเรียกกันว่าวันหนึ่งพฤศจิกาถูกปะหนึ่งพฤศจิกาเป็นวันปีใหม่ของชาวเกล ชาวเกลแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าวันก่อนหน้านี้วันถ้าวันที่
ทำไมทุกคนต่างมาลุมที่ตรงนี้วะ
สามสิบเอ็ดตุลามันจะเป็นวันที่คนตายกับคนเป็น
ทุกคนมาลุมจุดนี้
แล้วทีเนี้ยมันเปลี่ยนเพราะว่ามีชาว
ทุกคนคนจะดูนี่นะแม่งมาลุมกันอยู่มุมเดียว
ชาวคริสต์อ่ะ
ใส่เองดิ
ย้ายมาอยู่ที่จุดที่ชาวเกล
ทุกคนมาลุมอยู่จุดนี้ครับท่านผู้ชมเพราะอะไรกัน
เปลี่ยนชื่อวันจากวันที่หนึ่ง
ทุกคนมาลุมอยู่จุดนี้เพราะอะไรกัน ทำไมทุกคนถึงมาลุมอยู่ตรงนี้เยอะแยะไปหมดเลย
อีกชื่อหนึ่งโอฮอล
ทุกคนมาลุมอยู่จุดนี้กันหมดเลย ไอ้นะก็ เดี๋ยวไว้ตัดไปตอนที่แบบ แต่ไว้ตอนขี่รถดีกว่าเดี๋ยวพี่จะพาไปแอคสาวครับน้องๆไว้เจอกันตอนขี่รถนะ
Two thousand years later.
โอเคครับตอนนี้เราก็เลิกเรียนกันแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังจะออกจากโรงเรียนแล้วเรามาดูกันว่าจะมีสาวให้เราส่องกันไหม เอาจริงๆผมว่าไม่มีผมเลิกช้ามากเลยวันนี้ นี่ ตอนนี้เราก็ กำลังจะออกจากโรงเรียนนะครับ สวัสดีครับจารย์ ก็สวัสดีเซฮายจารย์ไปหนึ่งที ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่เนาะ ไม่มีใครเลย โอ้โหสาวน้อยยังเลยวันเนี้ย โอ้ยตายแล้ววันนี้มีสาวให้แอคเลยน้องๆ ก็เดี๋ยวเราจะเข็นรถออกจากโรงเรียนกันนะฮะ ได้เวลาเมื่อยแล้วครับน้องๆ เดี๋ยวนี้เราก็ไม่ค่อยที่จะมีอะไรเท่าไหร่ กะจะพามาแอกสาวแต่ว่าไม่มีสาวให้แอกเลยทำไงดี แย่จังเลยนะ กะจะพามาแอกสาวแต่ว่าไม่มีสาวให้แอกเนี่ย มันเฉานะ โหนั่นมัน ซี บี สามร้อย ดูเหมือนวันนี้จะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่อ่ะ จริงๆ so sad มากเลยอะ fail มาก โหตรงนู้นแจ่มมาก วันนี้ so sad มากเลยอะ วันนี้ so sad มากเลยอะไม่มีสาวให้ส่องเลย so sad จังเลย รู้สึกไม่ดี ก็แบบ วันนี้มันก็จะเฉาๆหน่อยไม่มีสาวให้ส่องเลยอ่ะแย่ชะมัดเลยเนาะ <laughs> แต่ไม่ต้องห่วงครับ ตอนเที่ยงทุกคนก็น่าจะได้เห็นแล้วเนาะ <laughs> ใช่ไหม ว่าแบบ ห้องพี่นี่แบบมีแต่งานดีๆทั้งนั้นนะครับน้องๆเดี๋ยวเข้าไป มุดก่อนพอถอดกระจกแล้วมันมุดง่ายนะสำหรับผมผมคิดว่า ไม่รู้ดิคนอื่นจะคิดไงไม่รู้แต่ผมคิดเนี่ย โอ้ยแหกไฟแรงกันแล้วอ่ะ ก็แบบ โอ้ยสาวเฉานะวันนี้ไม่มีแบบ สาวๆให้เราดูเลยแย่จังเลย คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Oshi biker ด้วยนะ แล้วก็ถ้าคอมเมนต์ด้วยก็จะขอบคุณมากสำหรับวันนี้ bye bye ครับผม